สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก imisky นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในค่าย BNG ของเรานะครับในเว็บ imisky นะครับใครที่สนใจ @imisky เข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับในเกมที่ชื่อว่าเกม Viking Winter นี่นะฮะเกมตัวนี้นะฮะ Viking Winter อยู่ใต้ Olympian God ที่เคยลงคลิปไปให้แล้วนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ วันนี้นะฮะหลังจากทำการรอโหลดไปนะครับ ให้มันโหลดจนไปปล่อยมันไปนะฮะเรามาอยู่หน้านี้แล้วก็แตะเพื่อเริ่มต้นเลยครับ เช่นเดิมนะครับเข้ามาที่นี้มุมขวามือตัวล่างที่เป็นรูปเหรียญเนี่ยนะฮะ เพื่อเราจะมาดูนะฮะเราขยายใหญ่ก่อนนะครับทำความเข้าใจกัน bet เช่นเดิมนะครับ bet ต่ำสุดในราคา 3 บาทสูงสุดในราคา 1,000 บาทนะครับโทษทีถ้ากด max มันก็จะไปที่ 1,000 นะฮะแต่เราเล่นแค่ bet 3 บาทพอนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าเกมเนี่ยมันแตกยังไงทำไมมันเรียงกันแบบไหนถึงได้ ให้เข้ามาที่นี่นะฮะตัว i อยู่ด้านขวานะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะฮะ มันจะมีบอกหมดเลยครับ อัตราการจ่ายเนี่ย y 6คูณ15 บาท หรือว่าต่างๆนานาเลื่อนลูกศรขึ้นลงได้นะครับ มันจะมีบอกเลยว่าเรียงกันแบบไหนถึงจะได้ตังค์แค่นั้นเองนะครับ จะได้ทำความเข้าใจกันได้เนี่ยนะฮะจะเป็นสายการชนะ main game แบบนี้เรียงกันแบบนี้นะฮะจะได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะมันจะมีบอกหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับ ว่าเอ๊ะมันจ่ายยังไง อัตราการจ่ายมันเล่นยังไงแบบไหนเข้ามาอ่านกันตรงนี้นะฮะหลังจากเข้ามาแล้วเราก็ ออกไปเลยครับนะฮะเราจะมาลองกันผมจะลองเล่นที่เหมือนเดิมครับ bet 3 บาทนะฮะก็เหมือนกันครับเช่นเดิมครับกด automatic ได้นะครับ รูปตัว วงกลมครึ่งเสี้ยวนี่นะฮะที่เป็นรูปตัว A นะฮะแต่เรากดตรงนี้เพื่อจะได้เล่น bet 3 บาทมาลองดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะฮะ เล่นกันง่ายๆนะครับ เกมนี้เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ @imisky เข้ามาได้นะครับ เข้ามาเจอกันได้นะครับ ผมจะมีเกมสนุกสนานแนะนำให้ตลอดนะครับ เอาอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว อ้าวฟรี5 spin อีกแล้วนะครับอ้าวมาลองดูกัน นะฮะลงทุนมาเมื่อกี้กดไป3ครั้ง9 บาทดูซิว่าตอนนี้จะได้เท่าไหร่ ก็โอเคนะครับได้ 18 บาทมาไม่เสียหลายนะฮะ ทั้งหมดบินมาเป็น 18 บาทนะฮะนี่เพิ่งจะเล่นเองนะฮะลงทุนไปแค่ 9 บาท เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดผม เล่น bet สูงสุดไป1,000คิดดูว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเข้ามาสนุกกัน @imisky @imisky นะครับแล้วจะเอาคลิปสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันใหม่นะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ